สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะนำเสนอเมนูซุปหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้คุณหวานเจี๊ยบเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ สำหรับหน่อไม้ที่จะซุป เพิ่นจัดการเองเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นเคี่ยนหน่อไม้ ยองน้ำยานาง แล้วก็ต้มไว้ท่าเลยค่ะ เมนูซุปมันก็ต้องกินกับผักเนาะค่ะ ย่าก็ได้ผักบุ้งมาให้ ฉันก็เลยจัดการลวกผักบุ้งเลยค่ะ เทคนิคลวกผักง่ายๆ ให้แซ่บ ให้กรอบ ให้เขียวน่ากิน ก็คืออย่าลืมใส่เกลือค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา พอน้ำเดือดก็เอาผักลงไปเลยค่ะ ผักสุกก็ตักขึ้นไปนอกน้ำเย็น รับรองว่าผักกรอบแซ่บเขียวแน่นอนค่ะ หันมาเบิ่งต้มหน่อไม้เฮาเนาะค่ะ พอสุกได้ที่แล้ว ฉันก็ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่ลงไป เพื่อเพิ่มความหอมเนาะค่ะ พอถึงเวลาซุป เฮาก็ซุปแต่หน่อไม้ บ่ต้องเอาผักอีตู่ลงไปนำค่ะ หรือว่าพี่น้องอยากใส่ลงไปก็ได้ค่ะ แซ่บคือกัน อีกเมนูหนึ่งที่จะกินกับซุปหน่อไม้ก็คือทอดปลาหมึกแห้งค่ะ ขั้นตอนแรกฉันก็จะนำปลาหมึกไปล้างเนาะค่ะ เพื่อลดความเค็ม ล้างทำความสะอาดจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อมีสิ่งสกปรกติดมา ตั้งกระทะค้างน้ำมัน พอน้ำมันเดือดก็เอาปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ปลาหมึกนี่ก็จะสุกง่ายค่ะ เฮาก็บ่ต้องทอดโดนปานใด ใช้เวลาประมาณบ่ถึง 5 นาทีค่ะ ปลาหมึกเฮาก็เหลืองกรอบ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง ปลาหมึกนี่ก็ได้จากเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเนาะค่ะ เพิ่นไปเที่ยวทะเล เพิ่นก็เลยซื้อปลาหมึกมาขายค่ะ พอเห็นปลาหมึกแล้วฉันก็รู้สึกถึงความใหม่ความสด ก็เลยจัดหนักไปเลยค่ะ นอกจากจะได้ปลาหมึกแห้งแบบนี้แล้วก็จะมีปลาหมึกกะตอย ปลาหวาน แล้วก็ปลาขี้โกค่ะ ที่ซื้อหลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้อง เอาไปให้พี่ให้น้องค่ะ ให้พ่อให้แม่ เอาไว้ถ้าทอด ปิ้ง หรืออบ กินแซ่บๆกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ หิวยามใดก็จัดไปเลยค่ะ ได้กินอย่างรวดเร็วทันใจ พี่น้องอาจสงสัยว่าฉันสังเกตความใหม่ความสดของปลาหมึกจั่งใดเนาะค่ะ จะสังเกตจากสี แล้วก็เวลาที่เฮาไปสัมผัสไปจับโตปลาหมึกนี่ค่ะ มันก็ยังมีความนุ่มความยืดหยุ่น แต่ถ้าเฮามาเบิ่งปลาหมึกที่วางขายทั่วไปเนาะค่ะ ปลาหมึกจะมีสีแดงเข้ม แล้วก็เวลาเฮาไปจับนี่จะแข็ง ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งทอดปลาหวานของเฮาเนาะค่ะ ไฟแฮงไปนิดนึงมันก็เลยไหม้ค่ะ แต่บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการซุปหน่อไม้เนาะค่ะ พอเฮาต้มหน่อไม้สุกแล้ว เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้นค่อยนำมาซุปค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้าอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา แล้วก็ยั่วๆค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ จะบอกว่ากลิ่นหอมของข้าวคั่วพริกผง แล้วก็ต้นหอมนี่ บุ้ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง หอมไปหกบ้านเจ็ดบ้านพุ้นละค่ะ ความนัวความแซ่บพอดีแล้ว บ่ต้องปรุงหยังเพิ่ม เฮาก็เสิร์ฟเลยค่ะ ใส่จานใหญ่ๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยตั๊วค่ะ บัดนี้ ผู้ใดมักข้าวเหนียวคำใหญ่คำน้อยก็จัดไปค่ะ หน่อไม้นี่ย่าก็เอามาฝากคือกันค่ะ เป็นหน่อไม้อัดค่ะ เฮาสามารถนำมาแช่ตู้เย็น เก็บไว้กินโดนๆค่ะ และก็สามารถเฮ็ดเมนูได้หลากหลายนำค่ะ บ่ว่าจะเป็นซุป แกง หรือว่าเอาไปต้มเฮ็ดผักจั่งซี้ก็แซ่บคือกันค่ะ ปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง จะบอกว่าเหลืองมันกรอบขนาดค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ